อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Xbox Game Pass นะครับกับ Call of Duty นะครับ จากที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับ ว่าตอนนี้ Microsoft เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของ Activision Blizzard แล้วนะครับ ซึ่งก็รวมถึงเกม Call of Duty ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Call of Duty เนี่ยจะออกเป็นเกมรายปีนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษสำหรับปีนี้นะครับผมก็คือจะเป็นปีที่คนที่มี Subscription Xbox Game Pass เนี่ยจะสามารถเล่นเกม Call of Duty บน Xbox ได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม นั่นหมายความว่าคุณแค่จ่ายรายเดือน ก็เหมือนเป็นการเช่าเกมอะเนาะ คราวนี้หลายคนก็อาจจะมีคำถามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังสรุปให้ฟังคร่าวๆ คำถามแรกที่หลายคนสงสัยนะก็คือ เกม Call of Duty ภาคเก่าๆหรือภาคก่อนนั้นเนี่ยจะลง Game Pass ไหม นะครับคำตอบเนี่ยถ้าอ้างอิงจากข่าวต่างๆเนี่ยนะครับก็คือตอบได้เลยว่าลงครับผมในปีภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละ เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะลงเป็นแบบ ลงทีเดียวเป็นหลายหลายภาคหรือเปล่า หรือว่าทยอยทยอยลงทีละภาคนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทาง Xbox แล้วว่าเขาจะมา strategy ไหน แต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะมาทีละภาค มาแบบทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นเกมออนไลน์ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าคุณ ลงมาสามภาคสี่ห้าภาคพร้อมกันเนี่ย อ่า online population อ่ะก็คือจะกระจัดกระจาย อืมฉะนั้นผมมองว่าเขาน่าจะทยอยลงนะครับ แต่ว่าใดๆเนี่ยก็คือเกม Call of Duty ภาคเก่าๆเนี่ย ลงใน Xbox Game Pass แน่นอนนะครับ อันนี้คือมีการ confirm จาก Xbox Executive มาแล้วนะครับ ซึ่งเขามีพูดไว้ในพอดแคสต์แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาเนี่ย Xbox Game Pass อ่า Twitter หรือ X Account เนี่ย ก็คือ ได้มีการพูดถึงว่าเขาอะเริ่มที่จะ ทำการเอ่อนำเกม นำนำเกมจาก Call จาก Activision Blizzard รวมไปถึงเกมในเครือ Call of Duty มาลงด้วยก็คือมี plan จะลง ฉะนั้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือมาแน่นอน อ่า แล้วก็คำถามต่อมาก็คือใน Call of Duty Black Ops หก เนี่ย ภาคใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ย จะมาใน Xbox Game Pass Day วันไหมนะครับ อันนี้ก็ confirm เลยว่า Call of Duty ภาคใหม่เนี่ย ก็คือจะมาลง Xbox Game Pass ใน Day วันอย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นมีมีข่าวอ้างอิงมาจากตัว Wall Street Journal ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง นะครับ แต่คราวนี้คำถามที่ยังคาใจหลาย ๆ คนอยู่รวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็คือ PC Game Pass อย่างเราเนี่ยจะได้เล่นไหม ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ย คือมี Game Pass มี Xbox Game Pass แต่ไม่มีเครื่อง Xbox อ่ะเพราะจริง ๆ แล้วต้องบอกงี้ว่า เอ่อ Xbox Game Pass อ่ะมันมีหลาย tier คล้ายๆกับ พี เอส Plus เลย มีหลาย tier มาก มี Xbox Game เอ่อ Xbox Game Pass Core ที่เอาไว้เล่นเอ่อออนไลน์อย่างเดียว คล้ายๆกับ Essential แต่ว่าจะแจกเกมในแคตตาล็อกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เกมอะไรเงี้ย ก็คล้ายๆกับเอ่อ Essential พี เอส Plus Essential เสร็จแล้วก็จะมีเป็น Xbox Game Pass Ultimate อืม อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นแพ็คใหญ่สุดเลย ชุดใหญ่สุด เดือนตกเดือนละประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาทอย่างเงี้ย อืม คนที่จะสามารถ อ่า ซื้อตัวนี้ได้เนี่ยจะต้องมีเครื่อง Xbox แล้วก็ต้องต้องมีที่อยู่ตุรกีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะเล่นแร่แปรธาตุนิดหน่อย เออ แต่ว่าก็ไม่ยากนะไม่ยาก แต่ว่าต้องมีเครื่อง Xbox อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามี พี ซี อย่างเดียวสมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอันนึง Xbox Game Pass for Console อืม คราวเนี้ยมันจะมีราคามันจะไม่เท่ากัน Xbox Game Pass Core เนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วน Xbox Game Pass Ultimate ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท สองร้อยสี่สิบ บาท อืม นั่นแหละ คือผมมองว่าถ้าสมมติว่ามันลงใน pc Game Pass คือหวานหมูเลยนะ คือเช่าเอาคุ้มสุดๆไปเลย คิดดู เก้าสิบเก้า บาท สมมติว่าเกมมันออกปีหนึ่งใช่ไหมสิบสอง เดือน เก้าสิบเก้า บาทคูณ สิบสอง ตีเป็น หนึ่งร้อย แล้วกัน หนึ่งร้อยคูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับคุณซื้อเกมนั้นแล้วก็เล่นเกมนั้น หนึ่งพันสองร้อย บาทเอง คุณจ่ายค่าเอ่อ pc Game Pass ไปเรื่อยๆ เท่ากับ เท่ากับคุณซื้อแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่อีกอีกอีกความคิดนึงเนี่ยผมก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะอะไร Microsoft เนี่ยเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาเอามาแจกลง Game Pass อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเขาเสียรายได้ไปมหาศาลเลยนะ เพื่อที่จะดึงให้ Subscriber ยอด Subscriber มันพุ่งอ่ะ อืม ฉะนั้นผมในความคิดเห็นของผมนะ อันนี้อาจจะไม่ถูกซะทีเดียว ผมมองว่าเขาน่าจะไม่เอาลง pc Game Pass แต่เขาจะเอาลง Ultimate หรืออาจจะมีแพ็คที่เวอร์วังกว่านั้นก็ต้องดู เพราะว่าถ้ามันเป็น Ultimate อ่ะ Xbox Game Pass Ultimate อ่ะเดือนละ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนะ เอาประมาณ สองร้อยสี่สิบ คูณ สิบสองปาเข้าไป สองพันแปดร้อยแปดสิบ แล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อเกมเอาดีกว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอะไรเงี้ย เออ หรือไม่ก็รอลด อย่างนี้น่าจะคุ้มกว่า ยกเว้นแต่ว่าคุณอยากที่จะเล่นเกมอื่นในเครือด้วย เพราะว่าต้องบอกเลยว่า Xbox Game Pass มันไม่ได้มีไม่ได้แบบสมัครมาเพื่อเล่น Call of Duty อย่างเดียว มันมันมีหลายเกมนะตั้งหลายเกมมันก็ดีมาก ผมมองว่าดีกว่าอ่าแคตตาล็อกของ พี เอส Plus ด้วยซ้ำเออ แต่ว่าถ้าสมมติคุณเล่นแต่ cod อะก็อาจจะไม่คุ้ม ยังไงลอง weigh ดูยังไงลอง weigh ดู อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับ Game Pass ที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ซึ่งตัว Black Ops หก เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดมากนักนะครับ ในวันณวันที่ทำคลิปวันนี้นะครับ วันที่ประมาณ ยี่สิบ เมษายนนะครับยังไม่ได้มีประกาศอะไรเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรารู้แค่ว่าเขาจะมีมาลงแน่นอน แต่ไม่ยังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมภาวนาให้เราสามารถจ่าย เก้าสิบเก้า บาทเราเล่นได้ เพราะถ้าเป็นแบบนี้คือแบบคุ้มสุดๆไปเลยจริงๆ แต่ว่ามันจะแย่กว่านั้นนะ ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเขาออกแพ็คใหม่มา สมมติว่าเดือนละ ห้าร้อย บาทเนี่ย เดือนละ สี่ร้อย บาทอะ ถ้าอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่คุ้มเลยนะ แล้วก็แบบน่าจะโดนด่าเหมือนกัน แพงไป ก็เดี๋ยวต้องรอดู ก็คุณผู้ชมลองลองคอมเมนต์มาดูนะ ว่าคิดคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อ่า คิดว่ามันจะอยู่ในแพ็คเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าคิดว่ามันจะ อยู่ในแพ็ค Ultimate อืม บางคนก็ผมเห็นบางคนเขาก็ค่อนข้างศรัทธาใน Microsoft อะเนอะแต่ว่า Microsoft เขาก็ทำธุรกิจอะผมมองว่ามันกลับกรอกเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือ Microsoft หรือเจ้าไหนๆก็ตามอะ อะไรที่มันคุ้มสุดอะอะไรที่มันได้กำไรเยอะสุด maximize profit อะเขาไปทางนั้นแหละ ผมว่า ผมไปทาง เก้าสิบเก้า บาทไม่น่าได้เล่น ผมไปทางนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คอนเทนต์ก็มีประมาณนี้นะครับผม หากชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเค Arc TJX Gaming ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Objective Bravo. Friendly care package on the way.
Good hit.
We've got an airdrop inbound.
Reporting Mike Mike set. Missile loaded. Clear to...
Taking Bravo.
twenty-five, ready to fire.
Securing objective Bravo.
L C M ready for launch.
Friendly Guardian inbound. Our counter U A V is active. Friendly precision airstrike inbound. We're taking Bravo. Securing objective Charlie.
Warlock one one, tasking complete. R T B at this time.
Securing objective Bravo. Friendly airstrike in the A O. Taking Charlie. Taking Bravo. Securing objective Bravo. Friendly U A V online. Taking Bravo. Securing objective Bravo. Taking Bravo. Securing objective Bravo.
Friendly U A V on station. Friendly Overwatch Helo in the area. Getting hit hard. Losing Alpha. We're taking Bravo. Securing objective Charlie. Enemies taking Alpha. Securing objective Bravo. Mission failed. Return to base.